เดี๋ยวถึงแล้ว
ฮะ
ดาวเอ้ยดาวพรัง
เอาเชิญศิลปินรับพวงมาลัยก่อนนะครับ
พราวฟ้าสูง
นางโจ๊ก10 พวงครับ
ใครก็ไม่รู้
ขอบพระคุณค่ะ
พี่
ฮะ
คนแปลกหน้าฉันไม่รู้จักอะคุยให้หน่อย
กูยังไม่ทันได้ร้องเลย
เดี๋ยวพี่จัดการเองเอ้านี่เธอ
สิ
เดี๋ยวกูคุยกับแฟนกูก่อน
คุย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไอ้นี่
ฮะ
กูมีน้องชายมา
น้องชายโอ้โหแสดงว่ามีน้องใหม่
มีน้องใหม่มีน้องใหม่
ไม่เบานะเนี่ย
แต่ก่อนที่จะคุยกับน้องกู
ทำไม
มึงต้องผ่านกูไปก่อน
อ้าวทำไมอะคุยกับน้องเลยไม่ได้ไง
ไม่ได้
นี่ก็มีเหมือนกันนะ
น้องกูขี้เหร่
ขี้เล วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวเหมือนกัน
มาใคร
มีน้องมาด้วยน้องสาว
กูยังไม่อยากเจอน้องอะขอผ่านมึงก่อนได้ไหมอะ
ไม่เรื่องเยอะจังเลยกูก็อยากจะดูเด็กวัดใหม่มั่งไม่ได้ไง
โอ้ว่าอยากเกี่ยวกับมึงก่อนน่ะ
โหเรื่องเยอะนี่เจอวันนี้ จะทำอะไรอ่ะ
ฮะ
จะทำอะไรจิ๋ม
ร้องเพลงร้องเพลง
จะร้องเพลง
ร้องเพลง
จริงอ่ะ
เดี๋ยว
ครับ
ก่อนร้องเพลงอ่ะ
ทำไม
จับจิ๋มหน่อยสิ
พี่ พูดอะไรน่าเกลียด
ไม่เอาอ่ะ
ฮะ
พี่รู้จักเหรอไปคุยกับเขาจ้อยๆเลย
รู้จักสิเด็กวัดไงไม่เคยเห็นไง
คนบ้านเดียวกันน่ะเหรอ
อ๋ออยู่วัดบ้านเรานะเนี่ยนี่
ฉันไม่ค่อยออกจากบ้านไม่รู้นี่
จิมจ๋า
นี่
จ๋า
จับไม่จับจิ๋มเหรอ
ไม่จับจับจิ๋มเหี่ยว
ว้าย รู้ได้ไงว่าเหี่ยว
จิ๋มบูดด้วยเหม็น
ว้ายบ้า นี่พูดจาหยาบคายนี่ถ้าไม่จับเนี่ย
ร้องเพลงคู่ดีกว่า
ร้องเพลงคู่เลยเหรอ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
เหรอ อ่ะดิ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวคนไม่เกี่ยวจริงนะเนี่ย
ว้า เฮ้ย
จัดไป
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวจริงๆนะเนี่ย
เป็นยังไง
เมื่อวานแว่นไปปากเกร็ด
ฮะ
เมื่อวานแว่นไปปากเกร็ด
สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหคีย์เดียวกันเป๊ะ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวจริงๆนะเนี่ยหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมอ่ะ
เมื่อวานแว่นไปบางบอน
ฮะ
เมื่อวานแว่นไปบางบอน
สาวๆมาตอนดอกว่ามาก่อนใช่ไหมเนี่ย
เป็นไงเข้าคู่กันได้
หนุ่มฟอ
ทำไมกูร้องไม่เข้าคีย์กับมันวะ
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวคน
เฮ้ย
ฟังมันดิ
อื่นไม่เกี่ยวจริงๆนะเนี่ยหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวจริงๆนะเนี่ยอยากถามว่านี่อะไร อยากถามว่านี่อะไร
ตอบมึงก็ได้
ทำไมครับ
ไข่กูไอ้เหี้ย
ว้าย
ไปเลย
โอ้โห
ทำไมมันโหดจังวะ
โอ้โห
ไป
เดี๋ยว
เมื่อกี้กำลังมันอยู่
ไข่มึงใหญ่กว่ากูอีก
พี่ทำอะไรอ่ะ
มึงตกลงกับมันได้ไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยวมึงดูน้องชายกูเดี๋ยวมึงน้องชายกู
มันรู้ได้ไงว่ากูมีไข่
ฮะ
มันรู้ได้ไงวะ
เหี้ยก็ยืนเยี่ยวข้างกูใหญ่กว่ากูอีก
มันเห็นมึงใส่ กลางวันน่ะ
ก็พี่เนี่ยไปแวะซื้อไข่ปิ้งข้างโรงลิเกมานะสิแหมถึงได้รู้
แหมมาพวกเดียวกันนะเนี่ย
พี่เนี่ยไปคุยกับจ้อยจ้อยเลยแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรเราหรือเปล่าล่ะ
อีนี่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวให้นี่มาเคลียร์ก่อนนี่แฟนเก่ามัน
ทำไม เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนแฟนเก่าแฟนเก่า
แฟนเก่ามัน
โอ้ยังไม่หมด
ระวังตัวด้วยนะพี่
โอ้พวกมึงยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมด
อยาก
มาเลยมึงมาทีละตัวเลยมา
โจ๊กมีเท่าไหร่มึงก็ต้องเกี่ยวให้หมด
นี่กูเลิกกับมึงไปแล้วไม่อยากเกี้ยวแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะจะระลึกความหลังมั่งไม่ได้เหรอ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาไง
เอางี้ เรามาเกี่ยวกันง่ายๆเลยนะ
เอาเลยได้ไหมอ่ะ
ไม่โอ้โห
ร้องเลยอ่ะ
อ๋อโอเคหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือได้ไหม
เออร้องเป็น
ได้จัดมานะ
โอ้โห
อะไร
นี่มายันพิจิตรร้องเพลงหนุ่มนะข้าวสาวนาเกลือ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
มึงกลับไปร้องกันที่สิงห์บุรีก็ได้นะ
เดี๋ยวมึงฟังก่อนสิ
ฮะ
ฟังก่อน
ฟังก่อนเหรอแต่ก็มีเวอร์ชั่นใหม่
เออ
เพลงใหม่ล่าสุดไง
เฮ้ยอายกเลยแล้ว
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
เวอร์ชั่นไหนของมันวะเนี่ย
ร้องต่อสิ บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
เราต้องเป็นฝ่ายลุก เฮ้ยเฮ้ย
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน ฮะ
เดี๋ยว บ้านกูต้องทำนาเกลือไม่ใช่เหรอ
มึงเนี่ยมึงร้องได้ปะเนี่ย
กูว่าร้องได้มึงร้องได้หรือเปล่า
กูร้องได้เดี๋ยวมึงลองขึ้นมาใหม่ดิ
บ้านกูทำนาเกลือนะ
เออ
เอาใหม่ค่ะ
จะเคลียร์กันรู้เรื่องไหมเนี่ย
บ้านของพี่ทำนา
เฮ้ย
ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
เฮ้ยเฮ้ย
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
เดี๋ยว บ้านมึงอยู่ไหนนะ
ผิด บ้านกูอยู่สมุทรสาครไม่ใช่แล้วมึงร้องได้ปะเนี่ย
บ้านกูอยู่สมุทรสาคร
บ้านใคร
บ้านกู
บ้านกูยังอยู่กาฬสินธุ์
เอาใหม่
เอาใหม่เลย
เอาใหม่ค่ะ
เอ้ยยังร้องไม่จบอีกเหรอ
ตกลงมันยังไงของมันวะเนี่ย
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ไปไป
อ้าว
ไปซะ ไปซะ
อะไรอ่ะ
จะไปไหนก็ไปไปเฮียไป
กูร้องผิดเหรอ
นี่
นี่เดี๋ยวเจอน้องกูนี่
มาด่าเพื่อนกันได้ยังไง
ตายแล้ว
ฮะ
ไหนน้องก็โชว์ดิโชว์ดิ
เรียก
นี่
ไหนน้องอะ
เอาน้องมาโชว์เลย
น้องกูนี่ลูกโอ้โหหล่อ
ไหน
นี่ไง
โอ้โหโอ้โห ไหว้พระเถอะจ้า
โชว์น้องเรามั่งโชว์น้องเรามั่ง
สวัสดีครับลุง
ว้าย
ไล่ไหนล่ะผู้หญิง
เรียกซะลุงเลย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะอันนี้น้องเหรอเดี๋ยวเจอน้องสาว
น้องไปจิ้มเล็กจิ้มเล็ก
อะไรพี่
มีคนอยากคุยด้วย
ใครอ่ะ
เด็กใหม่
เด็กใหม่ ฉันรู้จักด้วยเหรอ
ลุงลองเขาอยากคุยอ่ะ
พี่แต่ว่าฉันไม่อยากจะสนิทด้วยอ่ะ
นิดเดียว
ลองไปคุยสักหน่อย
อยู่วัดใกล้บ้านกันคุยกันไม่เป็นอะไรหรอก
ก็ได้ก็ได้ฉันจะลอง
รู้จักกันไหม
นิดเดียว
คุยดู
นิดเดียว
ก็ได้
อันนี้จิ้มใหญ่
พี่นี่นะ
อันนี้จิ้มเล็กจิ้มเล็ก
ยุจังเลย
นิดเดียว
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ยุยงน้องให้มีผัว
สวัสดีจ้า เออแล้วคุยยังไงต่ออ่ะ
คุยไปเถอะคุยอะไรก็ได้เอา
วง
เออ
เป็นอะไรเนี่ย
เอาเขิน
เขินนะดิ
เขินอะไรแล้วมึงขย่งเลยที่จะได้เท่าเขา
เมื่อก่อนน่ะเขาตัวเล็ก
แล้วก็หานางมาดู
ทำไม
กว่าเราตอนที่อยู่กับพ่อเราเล่นอยู่คณะเขา
ตัวเลย
อ๋อ
เผลอแป๊บเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ไม่รู้เขากินอะไรเข้าไป
ก็เขามีอันจะกิน
เรามันไม่มีอันจะกินเลยไม่ค่อยจะโต
มึงก็ขายส้มตำอย่างนั้นแหละ
แม่คุณแม่ทูนัว อุ้ยตายแล้วแต่งตัวมากับพี่เหรอ
จ้า ใช่จ้า
ผมชื่อว่าวงนะ
ชื่อวงเหรอจ้า
ใช่
ชื่อวง
ตัวเองชื่ออะไรอะ
ฉันเองมีชื่อว่าวันเพ็ญจ้า
วันเพ็ญ
ใช่
โอ้โห
ว่าแต่เราเพิ่งเคยเจอหน้ากันคุณอยู่ที่นี่เหรอจ้า
อ่ะ
เอา ทำไมอ่ะ
แม่ไม่ให้จีบอ่ะแม่ห่วง
แม่ห่วงแล้ว
แต่ว่าความสวยของเธอถึงแม่จะห่วงพี่ยังไงพี่ก็อดใจไม่ไหว เธอมีแฟนหรือยังเล่า
อุ้ย
ยัง
ตายแล้ว ฉัน
บอกไปเลย
ยังไม่เคยมีแฟนเลยไม่เคยรู้จักความรักเลยอาจารย์
จริงเหรอ
บอกไม่คุย
ยังโสดอยู่
ถ้าไม่รู้ว่า
บอกไม่คุย
วันนี้ เจ้าจะได้รู้ว่าความรักเป็นยังไงเพราะพี่กำลังจะบอกรักเจ้า
พูดอะไรอะบ้า อยู่ดีมาบอก
ไม่เป็นไร นิดๆหน่อยๆ
ฟังหน่อยนะ หากแม้ว่าพี่บอกรักเจ้าไปแล้วเจ้าไม่รักพี่พี่ก็ไม่ว่าอะไร
เอาเป็นว่าฉันไม่รังเกียจเธอก็แล้วกันนะ ฉันจะให้โอกาสเธอได้ศึกษาดูใจฉันก็แล้วกันนะ
ขอบคุณนะ
ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะ
ถ้าคุย
นางเอกน้องเน็ตประกายแก้วอุมากรครับพี่น้องขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ
ลงตัวตำส้มตำ
ถึงเวลา จะบอกว่า
เชิญศิลปินรับรางวัลก่อนนะครับเดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปได้เลยครับ
รักคุณ รักคุณ
ขอบคุณพวงมาลัยที่มอบให้
รักคุณ
รางวัลเงินสด
เท้า
เฮ้ย
ฟ้า
มาทางนี้นี่มึงอ่ะ
ถึงมีคู่แข่ง ก็รักคุณมากกว่า
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจพวงมาลัยทุกพวงนะครับ
เพราะศรัทธา ยังปรารถนาตัวคุณ
ถึงเวลาจะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณเธอ ทูล ใจกาย
เอาไปเลย
ไม่เอาเหรอ
มอบให้ แอบอุ่น
โอ้โหเป็นไงดูท่าลำ
แต่เพียงคุณ คนเดียวไม่เกี่ยวข้องใคร
หนึ่ง แน่นอนเสียนัก
หวานเจี๊ยบ
พูดอะไรก็ไม่รู้
ฉันรักคุณเกิดจากใจ
มีคุณแล้วไม่ขอ มีใหม่
จริงหรือเปล่า
เพราะใจ ฉันให้เธอครอ
สุดยอดครับท่านผู้ชม
ถึงเวลา จะบอกว่า รักจริง
จริงหรือเปล่า
รักจริงรักจริงให้ สมปอง
รอวัน ร่วมหอ เคียงห้อง เราสอง รวมเป็นหนึ่งรักซึ้งใจ
จริงนะ
จริงจ้า
หนึ่ง แน่นอน เสียนัก
ปากหวานเงี้ย
ว่า รักเน็ตเกิดจากใจ
มีคุณแล้ว ไม่ขอ มีใหม่ เพราะใจ เราปรารถนาเพียงคุณ
ถึงเวลา
หายร้องนานจัง
จะบอกว่า รักจริง รักจริงรักจริงให
หวานเจี๊ยบ
้ สมปอง
รอวัน
เราขนมาเป็นเข่ง
ร่วมหอ เคียงห้อง
เป็นไงเป็นไง
เราสองรวมเป็นหนึ่งรักซึ้งใจ
และแล้วความรักก็บังเกิดเป็นความรัก
หอมถึงไหมวะ
หอมไปแล้ว
หอมถึง
ตอนนี้ยอดพวงมาลัย
เฮ้ย เฮ้ย วง ไอ้น้องมึงช่วย
กับทีมงาน 11,000 นะครับ
เบา มึงก็ขยี้ซะแฮะ
หมีวันเพ็ญ
ตายแล้ว
มาทางนี้
ขอบคุณมากเลยนะครับ
รักนวลสงวนตัวเลยสิ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
เหมบอกไม่คุยไม่คุย
ที่ให้รางวัลกับเพลงน้องวาวนะฮะ
นี่วันเพ็ญเอาอย่างนี้นะ
จ้า
วันพรุ่งนี้พี่วงจะบวชเป็นเณรอยู่ที่วัด
จริงเหรอจ้า
หากแม้นว่าวันเพ็ญว่างก็ไปทุ่มทุนที่วัดได้แล้วจะได้เจอพี่ด้วย
พี่วงจ๋า พี่วงฉันเข้าใจนะ เป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายที่เองจะต้องบวชฉันยินดีกับพี่ด้วยนะและฉันจะไปร่วมบุญกับพี่ด้วย
สัญญานะ
สัญญาจ้ะ
ได้เจอกันที่วัดนะวันเพ็ญ
เดี๋ยวเจอกัน
จ้ะพี่
โชคดีนะพี่ไปนี้
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปด้วย
โชคดีดูแลวันเพ็ญด้วยนะ
โชคดีจ้ะ
ไม่เป็นห่วงไม่ต้องเป็น
พี่นะ
พี่
ห่วง
ขอบคุณนางเอกดารารับเชิญน้องเน็ต
แล้วเจอกันนะ
ไปกลับบ้าน
ประกายเพชรด้วยนะครับพี่น้อง
ไม่ต้องไปเที่ยวแล้วกลับบ้านเถอะ
ตอนนี้ยอดทีมงานของวาวกังวานศิริวกรพระแก่10,000